Audio Jungle.
ถ้าเยอะก็ถอยอะ
เนี่ยตัวตัวติดพี่เลย
ตัวสองตัวสองตัว
สองโกดังติดไม่ใช่เหรอเราลงสองโกดังไม่ใช่เหรอ
ตัวสามสามสามไอตัวไอตัวต้องแยก ตัวต้องแยก
มีสองคนเพื่อน
คนไทยว่ะเห็นไหมไม่ต้องสืบ
คนนอกสองคน เบอร์หนึ่งโกดังนายหนึ่งคน สามคนแล้วเบอร์สี่โกดังใกล้นาย เฮ้ย เบอร์หนึ่งยิงมา
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย หนุ่มพี่บอกว่า หนุ่มกูนอก
พี่พิกแป๊บนึง
เออเออ
อยู่ใกล้ใกล้เลยใกล้เลยใกล้โกดัง ผมว่าตัวนี้โปรเว้ย
หลายคนบอกทิศทางนี้ไหนวะ
มาแล้วเพื่อนอีกตัวหนึ่งมันลงนู่นเดี๋ยวผม mark ให้ดู ลงนี่ลงตรงนี้ mark เขียว
ชุบเบอร์สามหน่อย
มียาไหม
ไม่มี
อ่ะทิ้งให้
ชุบเบอร์สามหน่อย
มีแค่นั้นแหละตัวผมอ่ะ
เขาบอกว่าชุบเบอร์สามหน่อยเบอร์สามตายไปแล้วเหี้ย
อืม อย่าไปบอกใครนะเพิ่งรู้ตัว งั้นก็กระสุนผมหมดเว้ย ใครปาระเบิดอ่ะ
คนแฟดทำเหี้ยอะไรเนี่ย
จัดเลยป่ะ เพราะว่าผมเห็นตัวหนึ่งแยกตรงนี้เนี่ย
เอ้า หนุ่มทำอะไรมันอะ
มันปาใส่ตัวเอง มีเกาะสามเนี่ย ปาให้
เราไม่ชุบมันเหรอ ฮะ
ฮัลโหล ฆ่าตัวตายทำไม
ไม่ต้องช่วยผมไม่ต้อง
ให้ยิงก่อนดิ
ยิงเลย
เอ้า
อะไรนะ
โทษทีโทษงั้นก็โทษที
เขา เอ้าเขาไม่เล่นเหรอ
มันน่าจะไปเล่นกับเพื่อนมา มาด้วยกัน มันคิดว่าพี่อ่ะ มันคิดว่า มันคิดว่าพี่อ่ะตาย เพื่อนมันรอด
อ๋อ
หมดเลย ฟาร์มหมดเลยหน้าเราหน้าเดิน
โอ้ยเหี้ยหมด หมดบ้านเลยไอ้เหยียดแม่ <laughs> สัตว์
แล้วหน้าแล้วหน้าตามหลังมันอยู่ตอนเนี้ย หมดไม่เหลือซากอะไรเลย
เพื่อปิดประตูไปทำพ่อมึงเหรอ
ไม่เหลือระเบิดไว้วะ ยู เอ็ม พี อ่ะปืนดีนะ
ไม่เอามี เอ็ม โฟร์ แล้ว แต่ขาดลูกว่ะ
เดี๋ยวค่อยปั๊มมันทีหลัง
อืม
ปั๊มสักสามคน
ไม่ไหวหรอก
สักสิบสองคน
ดีกำลังดี
ตีฟุตบอล
<coughs> อืม เอาสักโหลนึงอะสองโหลอะ
สิบ สิบหกไปเลย
ไอ้เหี้ยเกิน
อ๋อก็ซ้อมไง
<laughs>
ลงทีมชาติ
ไอ้สัส มึงเดินมาเร็วๆดิแบนเดดก็ไม่มี
มีอยู่สามอัน
ไม่ต้อง แต่ไปฟังเอาในโกดัง หนุ่มอะไรวะ
ไม่รู้วิ่งตามหลังต้อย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 อยู่
คนนั้นอะ
ขอให้มึงโดนยิงตายไปก่อนทีเถอะ
เขา
อย่ามาเจอกูเลย
เขาชื่ออะไรนะ
F O U
เขาชื่ออะไร
ฮะ
คนเขาชื่อ
ชื่อออฟ มันชื่อออฟ
ที่อยู่ในดิสเรา ใช่ปะ
เอ ดับเบิลยู อ่ะ ใช่ เอ ดับเบิลยู อ่ะ คนอะไรชื่อ A W A W M
แล้วทำไมเขา เอ้ยเหมือนได้ยินเสียงเก็บเสียงทางไหนก็ไม่รู้ โอ้เพิ่งฆ่าได้ตัวเดียวกูไปฆ่าใครมาวะบอท
สามตัว โผล่หน้าไปดูมันหน่อยดิ
ไม่ต้อง
ยิงกันตรงไหน
เข้าวง
ผมโผล่
มันต้องว่ายน้ำอุ้ยข้ามสะพานดีกว่าหนุ่ม
โผล่นิดเดียว
ไม่ต้องข้ามน้ำ
ไม่เห็นตัวมันเลยไม่เห็นตัวมันเลย
มันต้องข้ามมาเราจะไปข้ามสะพานก่อนมัน
ใช่วงบีบแล้วด้วย มันมันมีน้ำว่ายน้ำ
หนุ่ม มึงยิงใครอะ
เฮ้ยมันบั๊กเหรอ เอ้า ล้มไม่ดี
กูไปแล้วนะ ลูกน้อย อยู่ตรงไหน
บั๊กหรืออะไรวะน่ะ เอ้ยตายสักทีเวน เข้าวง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 ดีกว่า <laughs> ไม่กล้าเพื่อนมันไอ้เหี้ย
มันโกรธมันโกรธ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยิงใหญ่เลย ตรงนี้มีเศษปืนไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้พี่ยิงมาเฮ้ยนั่นไงนั่นไงวิ่งเข้า ขวามือ
ตรงไหน
เนี่ยวิ่ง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 ไปทางเนี้ย
วิ่งมาหาเราเหลืออะไร วิ่งวิ่งมาหาเราอ่ะ
เออ
ออกซ้ายออกซ้ายเราออกซ้าย เราไม่ข้ามสะพานเดี๋ยวโดนยิงตรงกลางสะพาน ยอมเจ็บวงนิดนึง มันน่าโดดน้ำหรือเปล่า มันไม่มาทางเราอ่ะมันโดดน้ำแน่เลย
อืม
เข้าวงก่อนไปดักในวงดีกว่าไป
เดี๋ยวกินน้ำก่อน เฮ้ยมีคนอยู่ในบ้าน
มี
บ้านหน้า
บ้านไหน บ้านหน้าไหน บ้านยาวใช่ไหม
yes ฝั่งเนี้ยตรงข้ามเราตรงหน้าเราเลย
บ้านยาวฝั่งไหนหน้าเราเหลืออะไร
ใส่ชุดสีขาว
เรามีสองคนกลัวอะไรอ่ะ
ไปไหนแล้ววะ
ไปทางนี้แล้วหรือเปล่า
เฮ้ยแป๊บเดียวเอง เห็นปะ
โอ้ย กูหาไม่เจอ
มันอยู่นี่ปะ สีขาวปะ
อยู่นี่ไง ไม่ใช่ มียาน้ำเยอะไหม
ห่าน
มีอันเดียวอะ
เดี๋ยวแบ่งให้
ใครเข้ามา
ดีครับผม
ใครอะ
พี่พีทอะ
ไอพีทเหรอ อ่ะ
สนใจ PUBG Lite เปล่าพี่พีทอะ
อะไรนะอะไรนะ
สนใจ PUBG Lite
เฮ้ยหนุ่มมันให้ไม่ได้วะ
อะไรนะ
สนใจ PUBG Lite
อ่ะ
ไม่เอาไม่เอาอย่าโหดอย่าโหด
หรือเปล่า
เก็บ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 
แค่นี้ได้แค่นี้ได้
ฮะ เสียงพี่พีทเป็น ช่วยแปลเสียงพี่พีทให้ผมหน่อย
ฟังไม่รู้เรื่อง เห็นแล้ว
อย่าเพิ่ง
สามตัวสามตัว เฮ้ย
ใกล้ๆหินหินข้างบนนี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว มันนอนอยู่เห็นปะระเบิดไอ้เหี้ย
ระเบิดไม่ไม่เสร็จดีเมื่อกี้จะเสร็จแล้วพี่ปล่อยทำไม
นึกว่าเสร็จแล้ว
<laughs> นิดเดียว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มันก่อสร้างเราต้องเล่นแบบใจเย็นอ่ะ
พร้อมยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะยิงล่อ
มีระเบิดปะ
มีมีมีผมไป
น็อกน็อกตัวหนึ่งเพื่อนมันน็อก
โอ้พี่วิกพี่วิกมาบังพี่เต็มเต็มล่ะโดนพี่โดนกระสุนผมเต็มเต็มอ่ะแล้วทำไมพี่พี่ไม่ลดวะ
เหี้ยมองไม่เห็น
ปล่อยไปก่อนน็อกข้างหน้าเราสามสองตัว
พี่ซ้ำไปตัวหนึ่ง มาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยมันตรงไหนวะ
ไกลๆบินไกลๆเลยโดนลาดไปแล้ว
พอเห็นแล้วตัวเห็นขาวๆวิ่งมาเห็นปะ
เห็นเห็นผมยิงเอง
เหี้ยอะไรของมึงวะน่ะแล้วอีกตัวกอซ่ากูไปไหนแล้วอะเอ้ยที่พี่ยิงอะ
นั่นแหละตัวนั้นแหละกอซ่าไอ้กอซ่าก็นกระเบิดแล้วไง
อยู่ต้นไม้
ปาระเบิดวะ
ไม่มีหมวก
ไม่มีเกาะ
เจ็บเจ็บอุ้ยอะไรวะเสือกขึ้นไปยืนบนหินสโมกได้ไหมมันมีปลาไฟมา
สมองไม่ได้
ไม่ถึง
ไม่ถึงไม่ถึงไปมันก็ไม่ถึงหรอก
อืม ห้าตัวละพี่ฆ่าไปห้าตัวละหนุ่มมาขวาแล้ว
เราไม่มีระเบิดเนี่ย
กูอยากได้หมวกไอ้เหี้ย อุ้ยขอโทษ
เหมือนเก่งเหมือนเก่งอะครับเหมือนเก่งอะครับ
<chuckles> กี่คิว
<laughs>
I guess we doing just fine. Said I'm not yours, so I say you're not mine. Okay, just a waste of my time. Out of my head, of my mind. Say you wanna leave, ay, so I let you.